อ้าย อ้าย อยากกินลาบปลาดุกย่าง ได้เลย ได้เลย บ่มีปัญหา เดี๋ยวจัดให้ สวัสดีครับ พบกับผมอ้ายท๊อปคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูลาบปลาดุกย่างนะครับ มื้อนี้ได้ปลาดุกย่างมาสองโตครับ ก่อนอื่นเฮาก็มาทำการเอาก้างออกครับ วิธีการเอาออกก็บ่ง่ายครับ บ่แม่นบ่ยากครับ เอาไม้เสียบออกแล้วก็เอาหัวออกครับ ต่อไปผมก็สิมีดทุบตรงเนื้อปลานะครับ ทุบไปทุบมาให้เนื้อปลามันแหลกนะครับ แล้วเฮาก็สิสามารถดึงก้างออกได้แบบง่ายๆเลยครับ นี่มาเบิ่งตัวที่สองครับ ผมดึงไม้ออกนะครับ แล้วก็ทำการเอาหัวปลาออกครับ ใส่มีดทุบแล้วก็สามารถดึงก้างออกได้เลยครับ เป็นไดครับ ง่ายๆเลยครับ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งครับ เฮาก็สิได้เนื้อปลาออกมาแบบบ่ต้องไปแกะให้มันยากเลยครับ พอเอาก้างออกแล้วผมก็สิทำการสับเนื้อปลาให้มันมุ่นครับผม สับไปเรื่อยๆครับจนกว่าสิมุ่นครับ พอเนื้อปลามุ่นแล้วนะครับ เฮาก็สิตักใส่จานไว้ครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเตรียมผักครับ อันดับแรกเฮาก็นำหอมเปรย์มาหั่นเลยครับ หั่นหอมเปรย์แล้วก็ตามด้วยต้นหอมครับ หั่นชิ้นน้อยๆหน่อยเด้อครับ พอหั่นต้นหอมเสร็จแล้ว ต่อไปก็สิเป็นผักสะระแหน่ครับ มื้อนี้ได้ผักมาบ่ค่อยงามปานใดครับ แต่ว่าก็พอใช้ได้ นำมาหั่นฝอยคือกันครับ หั่นเสร็จแล้วก็ตามด้วยใบบักกูดครับ ใบบักกูดก็หั่นฝอยคือกันครับ แล้วก็บักนาวครับ หั่นไว้ หรือผู้ใดที่ต้องการใส่หอมแดงแล้วก็ผักเทียมนะครับ ก็ใส่ได้เลยครับ พอเสร็จแล้วก็ตักใส่จานไว้ครับ ต่อไปก็นำหม้อมาแล้วก็ใส่เนื้อปลาที่เฮาสับไว้ลงไปครับ ปรุงรสด้วยพริกผงแล้วก็ตามด้วยผงชูรสครับ ใส่น้ำปลาแดกลงไปนิดหน่อยครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ ตามด้วยบีบบักนาวลงไปครับ มักส้มใส่หลาย มักบ่ส้มใส่หน่อยเด้อครับพี่น้องครับ พอใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบครับ ซิมเบิ่งถ้ารสชาติดีแล้วก็ใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้เลยครับ ใส่ผักแล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูนี้ก็แซ่บอยู่เด้ครับ ได้ความหอมจากการย่างปลาดุกครับ แตกต่างกันจากเอาปลาดุกสดมาเฮ็ดครับ แซ่บคนละแบบครับ ตักใส่จานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับ เมนูนี้กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บครับ กินกับข้าวเจ้าก็สุดยอดครับ แกล้มเหล้าก็แฮงดีครับ แกล้มเบียร์ก็ไคแน่ครับ พอเสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยผักครับ มีบักเขือ มะระ ถั่วฝักยาว บักแตงครับ แล้วก็มาซิมเบิ่งครับ แซ่บคักแซ่บแน่ครับ เอาไปเลยหนึ่งไลค์